ตอนที่หนึ่ง แรกพบสบตา กลางลานกว้างบนภูเขาเหนือหน้าผาสูงชัน เพี้ย พลัก ร่างบางปลิวไปกระแทกต้นไม้อย่างแรง ก่อนจะร่วงลงบนพื้นจนฝุ่นตลบ ใบหน้าที่เคยสวยงาม ดวงตาที่เคยเป็นประกาย บัดนี้กลับบิดเบี้ยวไปเพราะความเจ็บปวด ดวงตาก็เจ็บปวดไม่แพ้กัน นางเปล่งเสียงออกมาด้วยริมฝีปากเปื้อนเลือด <laughs> ท่านพ่อ เจ้ายังกล้าเรียกข้าว่าพ่ออีกหรือ บุรุษร่างใหญ่โตลักษณะทรงภูมิ ท่าทางน่าเกรงขาม ถามหญิงสาวด้วยอารมณ์โกรธเกรี้ยวเหลือประมาณ ข้า หญิงสาวจุกจนไม่สามารถเอ่ยคำใดออกมาได้ นางพยายามกลืนความเจ็บปวดที่กำลังได้รับ ให้ลงคอไปอย่างยากลำบาก พลางจ้องเขม็งไปยังบุคคลที่นางเรียกว่า ท่านพ่อ ทั้งสองต่างมองสบตอบสายตากันนิ่งงัน สายตาที่สองพ่อลูกมองกัน ฝ่ายหนึ่งมองมาที่ร่างของบุตรสาวด้วยสายตาแดงก่ำ ทั้งโกรธทั้งเสียใจ อีกฝ่ายหนึ่งมองบุรุษผู้เป็นบิดาด้วยสายตาทั้งเจ็บปวดทั้งน้อยใจ แต่ยังคงมุ่งมั่นในจุดยืนของตนเอง ข้าไม่ต้องการฝึกวิชาบ้าๆนั่นอีก หญิงสาวกล่าวเสียงรอดไรฟัน นางพยายามเก็บข่มอาการบาดเจ็บทั้งปวง ฮึ วิชาบ้าๆงั้นหรือ ผู้เป็นบิดายังคงคำราม วิชามือโลกัน เป็นวิชาอันดับหนึ่ง มีเพียงประมุขของสำนักเช่นข้าเท่านั้นที่มีวิชานี้ ผู้เป็นบิดาทั้งยังเป็นประมุขของสำนักมือโลกัน กล่าวด้วยน้ำเสียงเหี้ยมเกรียมต่อเนื่อง ข้า หงซือกวน เจ้าแห่งยุทธภพ ประมุขสำนักมือโลกัน บุคคลที่ใครๆต่างต้องกลัวเกรง เจ้า หงเหมยหลง บุตรสาวคนเดียวของข้า เจ้าควรภูมิใจและรับการฝึกวิชาอย่างฮึกเหิม แต่เจ้า หงซือกวนเน้นเสียง กล้าพูดจาไร้สาระเยี่ยงนี้ เจ้าไม่อยากมีชีวิตแล้วใช่หรือไม่ ข้ามั่นใจในฝีมือของตนเองยิ่งนัก หงเหมยหลงกล่าวอย่างหนักแน่น ไม่มีหวั่นเกรง นอกจากท่านพ่อแล้ว ข้าไม่ด้อยกว่าใคร ร่างบางพยุงตัวเองลุกขึ้น ขณะเอ่ยต่อเนื่อง ข้าไม่จำเป็นต้องฝึกวิชาหมื่นโลกันอีก จบคำ นางตวัดฝ่ามือ ปล่อยพลังใส่ผู้เป็นบิดาในทันที หงซือกวนไม่มีหลบเลี่ยง เขาเพียงตั้งรับและส่งกลับอย่างฉับพลัน สองพ่อลูกจึงผลักพลังใส่กันพลวัน ผ่านไปสักพัก ร่างบางของหญิงสาวก็กลิ้งคลุกฝุ่นไปหลายตลบ ด้วยฝีมือยังห่างชั้นกับผู้เป็นบิดา <sighs> หงเหมยหลงเหนื่อยและอ่อนแรงเต็มที แต่สายตายังไม่ยอมจำนน หงซือกวนรู้ดี นิสัยและแววตาเช่นนั้น นางย่อมได้ไปจากเขาผู้เป็นบิดา แต่ความใจอ่อน มองโลกในแง่ดี นางได้จากผู้เป็นมารดาอย่างไม่ต้องสงสัย เพราะนิสัยเช่นนี้ เขาจึงรักนางผู้เป็นภรรยาอย่างหมดใจ จนได้บุตรสาวคนนี้มา แต่ก็เพราะนิสัยเช่นนี้เช่นกัน จึงทำให้ภรรยาสุดที่รักของเขาต้องจากไปอย่างไม่หวนกลับ และเพราะนิสัยเช่นนี้ ที่ทำให้พวกเขาพ่อลูกต้องห้ำหั่นกัน ด้วยมุมมองที่แตกต่าง เพราะวิชาหมื่นโลกัน เพราะท่านพ่อ หญิงสาวตะโกนด้วยแรงโทสะ พร้อมปล่อยพลัง ท่านแม่จึงต้องตาย หงซือกวนได้ยินประโยคส่งท้ายถึงกับโกรธจนตัวสั่น จึงบันดาลโทสะปล่อยพลังมหาศาลใส่บุตรสาวจนกระเด็นลอยไป วูบ